สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จบเกม Blue Archive กันนะครับผมก็ถึงช่วงเฉลิมฉลองครบรอบ สาม ปีกับเกมนี้แล้วเนาะก็มีตู้กาชาเข้ามานะครับผมซึ่งผมก็เก็บเพชรมาได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชรก็หวังว่ามันจะพอกับตู้กาชาเฉลิมฉลองครบรอบ สาม ปีในครั้งนี้นะครับผม ซึ่งตู้ที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยจะเป็นตู้ของอาโกะชุดเดรสนะครับผมแล้วก็ตัวละครของมาโคโตะด้วยนะครับผมก็บอกเลยเก่งทั้งคู่ทั้งคู่นี่คือตัวละครที่โคตรเก่งไม่เปิดไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันเก่งมากแบกได้ยันหลังนี้แบกได้ยาวๆนะครับผมดังนั้นจำเป็นต้องมีทั้งคู่เลยนะครับ ผมจะเปิดหาใครก่อนดีระหว่างมาโคโตะกับอาโกะนะครับมา ไม่ชัวร์เลยอะดีตอนเนี้ยไม่ไม่มั่นใจเลย มาโคโตะก็เป็นตัวละครตี burst เหลืองที่โคตรโกงส่วนอาโกะก็เป็นตัวละคร supporter สีฟ้าเอ้ยไม่ใช่สีฟ้าสีแดงที่โคตรโกงเหมือนกันก็แบบดีทั้งคู่ดีคนละแบบ ผมอยากได้ support นะครับผมเพราะว่ามันมาโคโตะผมที่สีเหลืองอะ ที่สีเหลืองผมมี มีนางฟ้าผมชมพูแล้วไงคือผมก็คิดว่า ก็ก็เอามาใช้ได้อยู่นะปัจจุบันนะครับผมก็ไม่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะอืม เนี่ยผมมีมิกาอยู่ไงเพราะว่ามิกาก็ใช้ได้นะครับที่เกาะเหลืองโหดๆเลยผมก็เลยคิดว่ามาโคโตะเนี่ยมันก็ เปิดก็ได้แต่แบบไว้ที่หลังละกันในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาเปิดหาอาโกะก่อนนะครับผมก็ อัตราออกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย อัตราออกนะครับผมเช็คกันก่อนเลย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็แม่งไม่เพิ่ม rate เลยเฉลิมฉลองครับทีมึงไม่เพิ่ม rate up ให้กูหน่อยเหรอโอเคก็ ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนเดิมนะครับผมก็ หวังว่าบัวไคคลิปนี้ไม่ได้เปิดมากี่เดือนแล้ววะไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ไม่ได้เปิดชามานานมากนะครับผมกับเกมนี้ก็หวังว่า จะได้อะไรดีๆกับเขามาบ้างนะครับผมผมจะเปิดสักห้าถึงหก multi ในคลิปนี้นะครับผมของอาโกจูเดสแล้วก็จะไปซ้ำให้มาโคโตะในคลิปหน้านะครับผมกับเพชรทั้งหมดที่ผมมีเลยแล้วผมก็ต้องเก็บเพชรยาวๆไว้ให้คีนาชูเดสด้วยนะครับผมที่จะเข้ามาหลังจากนี้อีกทีหนึ่งนะครับแม่งกูไม่ได้เก็บเพชรไงคือกูมีเพชรแค่หมื่นสี่ซึ่งมันน้อยมากในการเปิดหาตัวละครตัวหนึ่งแม่งบางทีแม่งโดนการันตีด้วยซ้ำนะครับผมก็ ขอร้องเพชรกูน้อย จริงเพชรผมน้อยมากผมเปิดอะไรไม่ได้ไม่ค่อยเยอะก็หวังว่าผมจะดวงดีในคลิปนี้นะครับผม <sighs> โอเคงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ multi แรกกันเลยดีกว่า ไป ออกเลยจะดีมากขอละขอกูไหว้กูขอละออกเลยจะดีมากจริงๆอ่ะ มันมันก็อย่างนี้แหละมันมันก็อย่างนี้แหละบัวไคมันก็เป็นซะอย่างนี้ไงอ้าวโถ่เอ้ย นั่นแหละมันมันก็เป็นซะอย่างนี้ไง multi แรกมากูก็เกลือซะแล้วนะครับโอ้
ご主人様と一緒に。
แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าตู้พวกนี้เนี่ย
正規実現
มันแจกร้อย roll ฟรีไว้ท่านผู้ชม
ミレニアムサイエンス。
แจกวันละวันละสิบ roll ซึ่ง
説明や解説が
คุ้มมาก คือผมสามารถใช้เพชรหนึ่งหมื่นสองพันเพชรไปได้เลยนะครับณตอนนี้เพื่อที่จะเอาการันตีในอีกเก้าวันหลังจากหลังจากนี้นะครับผมซึ่งผมก็
ごきげんよう。あ、地底管理員団長ですね。ご主人様と一緒に。
จริงๆได้ใครมาก็ได้มาโคโตะก็ได้หรืออาโกะก็ได้ตอนนี้เพราะว่าผมสามารถแลกการันตีได้หนึ่งตัวละครดังนั้น
ワルキューレ警察学校のキリロ給食
สองคลิปหลังจากนี้ไปนะครับก็คือคลิปนี้กับอีกคลิปหนึ่งหลังจากนี้เนาะจะออกใครก็ออกได้เลยเพราะว่าผมเปิดเอาการันตีแน่นอนส่วนฮีนะค่อยว่ากันทีหลังเพราะว่าฮีนะผมต้องไปฟาร์มเพชรเพิ่มนะครับอ่ะไป multi แรกผ่านมาแล้ว ก็ไปกันต่อที่ multi ที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมเออผมมีตั๋วกูมีตั๋วเก็บไว้ด้วยเหลือเจ็ดวันมีกี่ตั๋วมีสองตั๋ว นี่แหละกูเก็บตั๋วไว้เอ้ยเดี๋ยวเช็คร้านค้าแป๊บ ผมแลกครบยังอะร้านค้าผมไม่ชัวร์ผมไม่ได้แลกเลยนะรู้ป่ะ ตั๋วร้านค้าเดี๋ยวเช็คก่อนหนึ่งนะผมน่าจะแลกครบแล้วปะ ไม่น่ามีอะไรให้แลกแล้วนะเพราะผมจะไม่ผิด เช็คก่อนเลยเพื่อความชัวร์นะครับ น่าจะ ไม่มีเนาะ ใช่ไม่มีไม่มีโอเค ไปตัวสองตัวนี้ ดูซิว่าของฟรีที่ผมจะเปิดจะมีอะไรดีๆกับเขาบ้างนะครับผม อ่ะไป multi ที่สอง ลุย ออกร้องขอร้องออกให้กูเถอะ ไม่ยัง กินก้อนเกลืออีกแล้วเหรอ ถามจริงไม่เอา spark หน่อย spark spark
Wow!
มา จบเลยนะขอร้อง ขอร้อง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 นะโมนะโมนะโมทุโธ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
กูขอละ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  กูเกลือมาเยอะแล้วเกลือมาเยอะแล้วขอเถอะจริงๆสักสักคลิปหนึ่ง
ごきげんよう。本の中の物語、
ขอดวงดีจริงๆ
本の中の物語。
ได้โปรดละ ขอร้อง
お会いできて嬉しいです。
ออกเถอะได้โปรดอย่าหลุด rate เลยศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ฉันเชื่อมั่นในตัวนายว่านายจะออกให้ฉันนะอาโกะขอร้อง please please
私が
please I beg you ได้โปรดขอร้องละ นะ
ミレニアムサイエンススクール所属
อย่าหลุด rate อย่าริอาจหลุด rate นะขอร้อง มา
エスアール
ว้าว
ラビット勝負
อ่า
で
หลุด rate อีกแล้ว
シャーレ
แล้วไม่ใช่อะไร แก๊งกระต่ายมาอีกแล้ว ผมเป็นอะไรกับแก๊งกระต่ายนักหนาฟะ เปิดได้แต่แก๊งกระต่ายเนี่ยตัวอื่นไม่ไม่ออกเลยนะเนี่ยรู้เปล่า หลุด rate ได้แต่แก๊งกระต่ายกูเหลือจะเชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้ย หลุด rate ทำไมมันหลุด rate ทำไม อ่า เอา multi ที่สามนะครับ แม่งเลยวาย โอ้โห เฮ้ยแม่งเอ้ย เซ็งเลยแม่งทำไมไม่ออกวะ โอ้
ご主人様と一緒に
เมื่อกี้ออกก็จบแล้ว
ミレニアムサイエンス
เมื่อกี้ออกก็จบแล
ご主人様と一緒に
้วทำไมมันไม่ออก
自警団任務の延長です。
เออ โอเค
僕空は
ตอนนี้เนี่ยถ้านับ roll ฟรีที่ผมจะเปิดก็คืออีกเหลือเก้าวันก็ตอนนี้ก็
ミレニアムサイエンス
roll ที่ multi ที่สามนะครับถ้านับ
自警団任務の延長です。
multi ฟรีอีกเก้าวันจากนี้ก็คือผมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ
支援が怖い。
roll แล้วตอนนี้นะครับผมก็
説明や解説が
เปิดเพชรโอเค
オクソラアヤネです。
ผมจะเปิดอีกสี่ multi ให้อาโกะนะครับผมและคลิปหน้าอีกสี่
ただいまより先生の支援を担当します。
multi ให้มาโคโตะ และเพชรที่เหลือผมเก็บให้ฮีนะ เพราะผมคำนวณแล้วว่าผมจะเก็บแบบผมจะเปิดการันตีประมาณไหนนะครับ โอเค สี่ multi หลังจากนี้ ขอละจริงๆ ออกให้หน่อย ได้โปรดนะ ไป ขอร้องอาโกะออกเถอะจริงๆ ได้โปรด โอ้โห มันฟ้า มันทำไมมันฟ้าซะเหลือเกินอ่ะ โอ้แม่งเอ้ย เนี่ย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เนี่ย เนี่ย ทุกครั้งที่ผมเปิดกาชาเกมนี้นะเว้ย
私がすぐに駆けつけますよ。
แม่งไม่เคยได้อะไรดีๆกับเขาเลย
ごきげんよう。ご主人様と一緒に。
พอมันได้ปุ๊บมันได้แค่คลิปนั้นคลิปเดียวและหลังจากนั้นคือกูเกลือยาว
黒のヘリだよ。ほんの部下の物語ね。ご主人様と一緒に。
แค่นั้นแหละไม่มีแล้วมาก ได้แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวทั้งเดือนและหลังจากนั้นคือเกลือยาว
条件がクリアされました。
แล้วก็ได้อีกครั้งหนึ่ง
自警団任務の延長です。
แล้วก็เกลือยาว แม่งไม่เคยได้ติดติดกันเลยคลิปเกมเนี่ย
ミレニアムサイエンス
คือแบบ
オクソラアヤネです。
<sighs> ดวงแย่มาก แย่จริงๆ
ただいまより
แย่เกินไปแม่งก็ไม่ดี
先生の支援を担当します。
อ่ะ multi ที่ห้านะครับผม ห้า multi แล้วนะ ห้าแล้วนะเว้ย โอ้โห สีฟ้า ฟ้าเหลือเกิน มันฟ้ามาก โอ้โห ไม่มีอะไรให้กูลุ้นเลยเหรอ สักนิดสักหน่อยมันก็ไม่มีเหรอ
決して協力するつもりは。
โอ้ย
説明や解説が
อย่างน้อยกูขอได้ไหม
ごきげんよう。
<sighs> แต่มันมันหลุด rate ง่ายจังวะเกมเนี้ย
説明や解説が
โอกาสออกตัว rate up มันก็มีตั้งเยอะ ตั้งศูนย์จุดเจ็ด แต่แม่งออกตัวหลุด rate ให้กู แล้วส่วนใหญ่มันเป็นแก๊งกระต่ายก็ไม่เข้าใจมันก็ว่าออกแก๊งกระต่ายมาให้ผมบ่อยขนาดนั้นทำไม
ミレニアムサイエンスゲヘラ学園。小さいからってなめないで。バルキューレ警察学校のキリノです。皆さん、手を上に上げて門官の指示に従ってください。
<sighs> เซ็งเลยว่ะ ไม่ไหวว่ะ ทำไมเกลือขนาดนี้วะ โอเค เหลืออีกสอง multi นะครับ หลังจากนี้ก็ <sighs> ขอลองนะเกม อย่าแกล้งกันเลย ออกให้หน่อยนะครับ ไป spark ได้ไหม ขอเห็นหน่อย spark ไม่มี เออ
ほんの部下の物語ね。
เนี่ย และเพชรกูก็หายหายแล้วไงแม่งก็หมดอีก
自警団任務の延長です。
แล้วก็ต้องไปนั่งฟาร์มเพิ่มอ่ะ
試練が怖い。説明や解説が必要。怪我をされた方はいらっしゃいます。ゲヘラ学園、旧。説明や解説が必要。
แม่ง เป็นเกมที่เกลือจริงๆนะเกมเนี้ย แม่งกินเกลือทุกคลิป
自警団任務の延長です。
คลิปที่ทำมากูกินเกลือทุกครั้ง
ミレニアムサイエンス。
ไม่เคยดีอะไร ไม่เคยได้อะไรกับเขาเลย
お祭り運営委員会のしずこです。これからよろしくお願いしますね。
แม่งเอ้ย อ้าว
せ
เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ กับ multi สุดท้าย
え
เร็วมากเร็วจริงเร็วโคตรๆเลย
ああ、はいはい、そうですよ。営業用のセリフです。
ขอให้ออกนะครับผม ในคลิปนี้ นั่น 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 กูว่าแล้ว กูว่าแล้วไง มันก็เป็นอย่างเงี้ย มันก็เป็นอย่างเงี้ย กูว่าเกลือไง โอ้โห ไม่ไม่ลุ้นอะไรเลย ไม่มีอะไรให้ผมลุ้นเลย คือแบบแม่ง กู กูจะลุ้นอะไรได้บ้างอะถ้าเจออย่างเงี้ย เนี่ย มันก็เป็นอย่างเงี้ย เปิดทุกครั้งกูเป็นอย่างเงี้ย แม่ง
試練が怖いとき。正義実現委員。
เซ็ง
ごきげんよう。あ、ごきげんよう。
เออ
怒ってないから。
<sighs> โอเคนะครับ แม่งเป็นการเฉลิมฉลองสามปีที่โคตรเค็มเลยวะเปิดมาคลิปแรกกูก็เค็มแหละจะแล้วนะครับเกลือหนักมาก
ってないから。給食部の優香です。
แม่งออกนะหนึ่ง
本の中の物語。
แม่งเปิดเจ็ดมัลติ
え
ออกหนึ่ง
お祭り運営委員会の静香です。
ออกสามดาวหนึ่งตัว กูเหลือเชื่อ โอ้โห
これからよろしくお願いしますね、先生。
โอเค
え？
เดี๋ยวคลิปหน้า
ああ、はいはい、そうですよ。
เรามาต่อกับมาโคโตะกันนะครับผมกับอีกสี่มัลติ
営業用のセリフです。
แล้วผมก็จะเก็บเพชรยาวให้ฮีนะชุดเดนนะครับ แม่งจะได้ไหมเนี่ย กูไม่รู้ ไม่รู้เลย จะได้ไหมเนี่ย โอ้ my god อยากได้มาก แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย น่าจะเก็บเพชรไว้สามปีน่าจะเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมผมให้ตกให้ผมเดานะเว้ยเลยท่านผู้ชมอะน่าจะมีประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น เพชรให้กูเดาเลยนะ น่าจะมีประมาณนี้ ไม่ก็บางคนมี ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น เพชรไปเลยก็ได้นะครับผมอาจจะมีถึงด้วยนะบางคนนะ ก็ เพราะผมมีแค่นี้ให้กูทำยังไงอะก็ ไว้คลิปหน้ามาโคโตะค่อยเจอกันนะครับผม ผมหวังว่าคลิปหน้าจะดีกว่านี้นะครับ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้คลิปนี้เนี่ย ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันหน้านะครับ สวัสดีครับ